พร้อมละ
เอามึงท้องเหรอ
พร้อมพร้อม
เอาแล้วมึงท้อง ช่วยช่วยกูตกว่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ
มึงพอดีใครบอกพอดีคนคนดูตีไง
ยังไม่มีใครมาดูเลยเนี่ยใจเย็นพวก
วิญญาณเนี่ยกูเรียกวิญญาณไปดูเลย
ว่าจะมีไหมกูว่าไม่น่ามีว่ะ ส่งยิ้มไป
นะ
ส่งยิ้มเรียกความสนใจ
ก็ว่าส่งไปก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดีปะวะ
เฮ้ยมันก็ต้องมีว่าหลงมาบ้างแหละ จะมีหลงมาสักกี่คนอยากรู้ว่ะ
ไม่มี ไม่ไม่มีมีหลงมากูขอให้คนนั้นเป็นมะเร็ง
มะเร็งอะไรวะ
นะมะเร็งมาติ่งว่ามันไม่มี งงดิงงดิ งงดิ
<laughs> มึงยังบอกงงอีก
งงดิ งงไปเลย
เข้าเกมยังอ่ะ
งงไปเลย โอเคตั้งงานแล้ว
ผมพร้อมละ
เอาแล้วแล้วแล้วหัวไปไหนอะทำไมพร้อมเดี๋ยวผมมา
เอ้ยอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวไปสุ่มก่อนดีกว่า เป็น
แต่กูบิกูบิกล่องเหลือเฟือมาตอนเนี้ยไม่อยากจะโม้แต่โอเค
โอ้โหกล่องเหลือเฟือซะด้วย
มึงคิดดูใครเพชร ใครเพชรที่ใช้เพชรพันเก้าร้อยเปิดอะกูมีกูมีทั้งสองใบไง
มีเยอะจัด
เออ กูฟาร์มเว้ยเขาเรียกว่าการฟาร์มเว้ย รู้จัก farmer เปล่า farmer อะชาวนา
อ๋อ
ดิสดิสแอดชาวนารู้จักเปล่า
ซากุระโหดปะ
นะ
ซากุระ
แต่กูละ ไม่ ตัวเก่า
ตัวเก่าวะ ดีจ้าอีอีใครวะ
แง่น้อยป่ะแง่น้อย
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอเนี่ยคุกกี้จอมโจร
แล้วมึงสุ่มนะมึงไม่ได้โหดเลยพวก มึงไม่ได้โหดเลยมึงสุ่มจากคนทำงาน กูไม่ได้ดูดีขึ้นมาเลย
อ๋อดีครับนะดีครับใครอ่ะ
เออ
ใครวะ
แต่ว่าฆ่าแม่งทิ้งเลย
อ้าว
ฆ่าแม่งทิ้งเลยมันส่งมาฆ่าแม่งทิ้งเลย
สองสองนาทีละ
ฆ่าแม่งทิ้งเลย
มันก็ถูกเกิน สุ่มไข่แล้วกัน
ฆ่าแม่งทิ้งเลย
สุ่มไข่แล้วไปเก็บเงินทีหลังแล้วกันนะครับ เงินจะหมดตัวแล้ว
ฆ่าแม่งทิ้งเลยวัวฆ่ามันวักตามมากิน
อ๋อ เฮ้ยอะไรวะน่ะเลมอนหันหันแว่น มาดูแค่นี้แหละพอดี
อะไรเดี๋ยวว่าหันไป เดี๋ยว
อ๋อ มาจะแค่นี้แหละ
มันผ่านนะ
เออผ่านผ่าน นี่กลับไปครับ
น่าสงสารมึง
กลับไปครับที่ยังมาดู
นะ
ฝากแชร์หน่อยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าดูอย่าดูเลย ต้องเก่าๆแก่ ไอ้ฟาร์มสองร้อยคนก็ได้
เอ่อได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมถามก่อนจะถามก่อน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
หรือได้ยินเสียงผมคนเดียว
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
เอ้ย ใจเย็นนะเพื่อน
ได้ยินมาก
อย่าเพิ่งดิอยู่เพราะเนี่ย
ได้ยินได้ยินไหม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 พวกเขาไปแล้วมั้ง
<laughs> อยาก เอ้ยอะไรวะกำลังฝึกทำแอนิเมชัน ดู stream คนอื่นอยู่จ้า และกำลังฝึกทำแอนิเมชัน
อ้าว แล้วเมื่อกี้อะไรไอ้พวกอ่ะ
กูก็งงเหมือนกันนั่นแหละ ได้ยินนิดนิดได้ยินได้ยินโอ้ยได้ยินว่ะได้ยินว่ะได้ยินนิดนึงได้ยินนิดเดียว นิด
เออเออ
นิดเดียวนี่ยังไงวะ นิดเดียวนี่ยังไงวะเพื่อน
อะเดี๋ยวเล็กๆน้อยๆมั้ง
นิดเดียว
เล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวปรับเสียงเกมก่อน
เออเออเออเนี่ย
โอ้ยใจเย็นเพื่อน
เอออย่าทำไมทำไมยิงจัด กูจัดคอขาดเลยเว้ย
ดูตังค์ไว้ตังค์เหลือเท่าไหร่ โอ้ยเหี้ยเหลือเจ็ดหมื่นเอง ใช้ตังค์เยอะเว้ย จะจนเอานะเว้ย
ทำไม
ไอ้เหี้ยแม่งไปสุ่มไข่สุ่มของ
โอ้เงินมีตั้งห้าล้านในบัวไม่อยากจะโม้ครับ
ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้โอ้โห มึงให้กูอิจฉาเล่นกันเหรอ อะไรวะน่ะ
เฮ้ยนี่นี่จะภาพมันจะหมดภายในอีกแปดชั่วโมงเลยก่อน แปดชั่วโมง
<laughs> เฮ้ยเล่นคุกกี้รันด้วยเหรอ เล่นคุกกี้รันด้วยเหรอวะ
ปรับของมาเดิมคุยกัน
อี ปุ่มปรับเสียงเหมือนกันเลย
คงไม่เล่นมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อปรับเสียงโทรศัพท์แน่นอนเชื่อกู <laughs> ไม่จะปรับเสียงคุกกี้รันหรอก กูนึกว่าคิดไปเองนะว่าเออปรับเสียงคุกกี้รันวะเงินไม่พอ ขายตั้งแต่บ้านยันรถอ่ะเพื่อเล่นเกมเนี่ย
บ้ามึงขายยาประกาศเลยกองนี้วาง
อ๋อครับครับครับ ครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากแชร์ด้วย
โอ้มึงไล่มึงไล่คนดูอ่ะมึงไล่คนดูมึงได้เรื่องนี้
มึงกล่าวว่ากูไล่โอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
ก็กูคิดได้มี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 ปัญหาอะไรกูบ้าง
มากูพร้อมละ
กูว่าปลอม
เมื่อกี้บอกไงนะอะไรรับของตรงไหนอ่ะ
ติดไม่แน่นอ่ะ
ตึงตึง เฮ้ย นี่ไง
จะได้
Break out มีอะไรวะ เอ็ม อะไรวะ Back out เอ้ย อันที่สอง
ติ๊ก ติ๊งติ๊ง
เฮ้ย ได้รับเพชรว่ะ แปดร้อยสามสิบ ภาคภูมิใจเลยอะ คะแนนอยู่ประมาณ
อ่าฮะก็ก็โอเคอะ อะไร
อะไรวะเนี่ย
ของกูได้พันห้าร้อยเพชรอะได้พันห้าร้อยเพชร
เยอะเกิน
เอาก็กูทำคะแนนได้ตั้งพันสามร้อยล้าน
อยากขึ้นหลักพันว่ะ
อืม
อยากขึ้นหลักพัน
ต้องขยัน
ได้ ได้ประมาณ
ขยันทำ
น่าจะได้ประมาณสัก ห้า อะไรวะ อะไรวะ ทำอะไร ดูแบบ ห้าร้อยสี่สิบล้าน จะได้ประมาณนั้นแหละ ที่ไม่เล่นกัน
ไอ้พวงได้แค่แปดพวงได้แค่เพชรพวงไม่ได้ไอ้คุกกี้เลเจนดี้ใช่ป่ะคุกกี้อ่ะ
ไม่ได้อะ แล้วก็
อืม
อันบอลเล่นทางไหนวะ เรายังไม่สุดทางนี่หว่า ตัวที่เก้า เหลืออีกสองตัว ผมพร้อมแล้วครับ
กูว่าพร้อมงานแล้ว
ตัวใหม่เข้าตอนไหนนะ
น่าจะพรุ่งนี้เช้านี่แหละเพราะว่าอีเวนต์จะหมดแล้วอีเวนต์ของไอ้บนเนี่ยน่าจะพรุ่งนี้เช้าน่าจะเข้าแล้ว
เดี๋ยวดูนะ ตัวใหม่เข้ามา กูได้คนแรกเลยอ่ะ <laughs> กูจะรีบตื่นมาว่า
เอ้ยแต่กูมีของเยอะว่ะ
ฮะ
แต่ว่ากูคงอยู่คนแรกที่กูเวลสี่ก่อนมึงอ่ะกูว่ากูเวลสี่ก่อนมึงไม่ได้กูไม่จะไหว ของ ของฟาร์มเยอะกว่าไอ้
เออ เออ
กูว่ากูจะไม่รีบฟาร์มเนี่ยกูจะปล่อยให้พี่เขาทำช่องไปก่อนแล้วกูจะไปดูคลิปว่าตัวใหม่มันดีหรือเปล่า
อ๋อ เราไปดูก่อนใช่ไหม
เออกูจะตัดสินใจไงว่าว่าจะฟาร์มดีไหมถ้าเกิดไม่ฟาร์มกูกูเก็บเป็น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 หมื่นเป็นแสนนะเก็บไปเรื่อย
อ๋อ เก็บไว้ซื้อบ้านซื้อรถป่ะเพื่อน
นะเก็บไว้รอคุกกี้ที่เก่งกว่าสับปะรดไง
แล้ว
แบบ skill combo ที่เดียวสี่สิบล้านเนี่ยเออทีเดียวสี่สิบล้าน
โอ้ย กูได้คุกกี้นี่มาดิ คุกกี้นักกล้ามอ่ะ
ตัวอะไรวะ อ่ะเลเวลแล้ว
ว่าเล่นยังไงถึงจะโหดวะ
ต้องเวลยี่สิบอ่ะที่จะกล้า
กูเวลสี่เอง อยากโหดกับเขาต้อง
กูเว ลสิบ ไปเล่นบันนองตอนนี้
ต้องจับจับป่าป่าตัวอะไรดีว่ามา
ออโต้อ่ะ เฮ้ยเวลสามว่ะ ไม่รู้เอาตัวนี้ไหม
ไหน ไอ้กระรอกคู่กับอะไรวะ อ๋อ ถูกด้วยเฮีย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จโอเค พร้อมแล้ว เฮ้ย ยังไงกูก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไงกูว่ากูตายก่อนว่ะไอ้เหี้ย <laughs> ดูจากเชิงแล้ว เชิงในด้านทฤษฎี
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
กูเดี๋ยวน้องครับเดี๋ยว
อ๋อ ครับครับ
อะไรวะกูจะเล่นเกมดี
สุดแน่บ๊ายบาย เดี๋ยวจะเปลี่ยน
อ้าวมึงไล่ใครมึงไล่ใครวะวะ มึงไล่ใคร
<laughs> กูจะไป กูยังหมดไลค์ใครเลย กูแค่ทักทายคนในเกมไง
มึงไล่ใคร อ๋อทักทายกูนี่เอง
โอ้
เอ้ยไม่เอาไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวอะไรเดี๋ยว
อ๋อให้พวงเลือกดีกว่า
อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวไปดูมาก็มีตัวคุ้นๆหนึ่งตัวนะ
นิวเคลียร์เหรออ๋อกูมีกูมีกูมีนี่
เฮ้ยเหรอ มาวะ ไม่เคยเล่นด้วยครั้งแรกไว้อะ
ของแรก
ได้มาไม่เล่นเลยเฮียเนี่ย
ตัวนี้ เฮ้ยกูเล่นไปแล้วกูเล่นในอีเวนต์ไอ้ตัวนี้เป็นตัวส่งจดหมายขอไอ้พวงเป็นตัวกระดิ่งตัวมึงเคยเล่น เกม เอ เอ ยู สองเนี่ยหรือเปล่าเอ เอ ยู สอง